โอเค เป็นไงผมบอกแล้ว ไม่เข้าให้ตบได้เลย นะครับผมเพราะว่า สูตรนี้ผมรับมือมากับเองเฮ้ยรับเองมากับมือนะ เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กันในเกมทองแห่งคันเนตนะครับผมวันนี้เรามาถูแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเอง อ่ะเดี๋ยวจะดูตารางการจ่ายก่อนเลย วันนี้เราจะมาสอนเข้าสูตร free spin นะครับผมอ่าสามตัวเนี่ยเราเข้าสูตร free spin ให้ดูเลย นะครับผมว่าทำยังไงนะครับผม อันดับแรกเลยเราขอหาทุนก่อน ขอหาทุนก่อน ขอหาทุนกันก่อนขอหาทุนกันก่อน ขอหาทุนกันก่อนก็เข้าเลยไหมนี่ โอ้โหว่าจะหาทุนแต่คือเข้าเลยอ่ะทุกคน แต่ตามจริงๆก็คือสูตรคือแบบว่า ต้องไปกดเอ่อ หมุนหมุน auto อ่ะ ไปครับผม ไปครับผมหมุนฟรีสิบสองทีโอเค ไปครับผมมาถึงก็เข้า scatter เลยมาดีจัดปะ มาดีจัดปะ โอเคครับผมบายคูณไป มันจะไม่โผล่เลยว่ะเออโผล่หน่อยโผล่หน่อย แล้วคูณหกด้วย แต่คูณหกด้วย ก็รับไปเต็มๆอยู่ที่หนึ่งร้อยครับผมโอเค ช่วงนี้หาทุนก่อนนะช่วงแรกหาทุนก่อนนะทุกคนใจเย็นใจเย็นขอหาทุนก่อน เรามางบน้อยไงเรามาใส่งบน้อยแล้วก็ต้องรอแป๊บนึงแล้วคูณสิบไง คูณสิบเข้าไปก็รับไปที่แปดร้อยดีครับ ไปดีไปต่อไปต่อ เฮ้บ สวยงาม โอเคเก้าร้อยโอเคถือว่าทุนนี้ได้อยู่มา เข้าหลักสูตรเราเลยดีกว่านะครับผมไม่ต้องพูดพร่ำนำเพ เข้าหลักสูตรเราเลยมาครับผม หมุนฟรีสิบที ไม่เข้าให้ตบเลยไป อ้าว scatter ไม่เข้าเลยแต่มันเข้าหน้าจ่ายแพงว่ะ นะครับผมก็รับไปเต็มๆอยู่ที่ สี่พันแปด โอเค เป็นไงผมบอกแล้ว ไม่เข้าให้ตบได้เลย นะครับผมเพราะว่า สูตรนี้ผมรับมือมากับเองเฮ้ยรับเองมากับมือนะ ไปครับผม ไปครับ มาครับดอกแรกคูณสองก็ไปร้อยแปดสิบ มาครับดอกสอง และมีตัวคูณโอเค สองพันสองร้อยห้าสิบหกนะครับผมโอเคสวยงาม ไหลๆไปก่อนไหลๆไปก่อนลูกไหลๆไปก่อน ยังมีคูณสี่ด้วย เออ โอ้โหตัวจ่ายแพง แล้วคูณแปดเป้ง ก็รับไปเต็มๆอยู่ที่หกพันห้าดิครับ แต่จ่ายจะจ่ายไม่ค่อยเฟี้ยวเออแปดพันดีครับอย่างเงี้ยแปดพันดีครับอย่างเงี้ย แต่ตัวจ่ายแพงแบบไม่ค่อยออกมากเลยนะ เออแล้วคูณแปดอีกรอบนึงก็รับไปที่หมื่นหนึ่งนะครับผม ถือว่าสวยอยู่ สองหมื่นเก้าถือว่าสวยอยู่ มา โอ้โหแล้วเข้าอีกโอ้โห นะครับผมเดี๋ยวผมขออีกทีนึงสองพันสี่ผมขออีกทีนึงเบ็ดนี้ผมขอเลยอีกทีเดียว นะขอทีเดียวพอไป จะเข้าก็เข้าเลยไปพวก โอ้โหไม่เข้า แต่ดอกนี้วะ สวยงาม ไปครับผมลุยครับ ลุยครับผม บอกแล้วสูตรนี้เข้า scatter รัวๆนะครับผมคลิปนี้จากสูตรเข้าแต่ scatter รัวๆทั้งนั้นเลยนะครับผม เดี๋ยวเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับผมผมจะสอนเข้า free scatter หรือ free spin นะครับผมแต่ผมจะสอนเข้านะครับผม ว่าสูตรแต่ละสูตรเป็นยังไงมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงเดี๋ยวไปสร้างคาร์บอยดีกว่าคาร์บอยแตกง่ายมากคาร์บอยเข้าแบบ free spin แบบฟรีแบบเข้าง่ายจัดเลย ไปครับผม ไปครับผม เราขยับไปคูณแปดแล้วด้วยโอ้โห พันสี่ อุ้ย จ่ายเยอะปะเนี่ยจ่ายเยอะปะเนี่ยจ่ายเยอะปะเนี่ย รับไปเต็มที่ห้าพันเจ็ด วีนี้น่าจะเบาว่ะ คูณสิบด้วย คูณสิบด้วยก็รับไปที่สามพันหกครับผม อืมไม่มีหน้าจ่ายเลยว่ะ แล้วคูณสิบสอง โอเคสวยงาม ก็รับไปเต็มๆอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบสี่นะครับผมรอบสุดท้าย โอ้ไม่ออกว่ะก็เอาเป็นว่าใครจะเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับ